สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันใน map drop ของอะไรก็ได้เพื่อเงินนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น map นี้นะครับ เป็น map ที่แค่ให้เรานั้นทำการ drop ของที่เป็น item ที่เรามีนะครับ เช่นผม drop แตงโมแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะลงไปนะครับ แล้วเราก็จะสามารถควบคุม ทิศทางให้มันไปตกตรงไหนก็ได้นะครับ จะให้ตกโดนคนก็ได้นะครับ โป้งโอเคนะครับ แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับ นั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับ map นี้นะครับ ผมก็ได้มีไปเล่นมาก่อนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับ ก็ อยู่ต้นๆนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะถึงช่วงประมาณกลางเกมแล้วนะครับ หรือไม่ก็ต้นเกมไปลายๆแหละครับผม นั้นเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ ก็ drop หินไปเลยนะครับ ผมมี storage 3อันนะครับ ก็ drop ไป3อันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ ตูม ถ้าคุณผู้ชมนั้นอยากได้เงินจากการ drop เยอะๆนะครับ ก็ต้อง ขยายชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่นะครับ ก็ จะยิ่งได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ drop ไปเลยนะครับ นี่โคตรโหดเลยครับ อุ้ยแหลกแหลกแหลก แล้วก็โป้งต่อมานะครับจะเป็นรถเข็นนะครับ ต่อไปเลยครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมีแมวชุดกล้วย โอ้ โอ้ไม่เนาะ ผมกำลังไปหาคนนึงครับ หากลุ่มคน ตุ้ม เรียบร้อยเลยครับอุ้ยเอาตรงไหนดีครับ เอาตรงไหนดีครับ ตรงนี้เลยกันครับตุ้ม ทีนี้ผมซื้อระเบิดแล้วนะครับ ผมก็ drop ระเบิดไปเลย ทีนี้ผมเอาลงตรงไหนดีครับ ตรงนี้เลยแล้วกันครับ อุ้ย นั้นผมจะมาเพิ่มชั้นอีกหนึ่งชั้นเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ โอเค หายแหลกแล้วนะครับ โอ้ตู้ เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันไม่ระเบิดนะครับ ทีนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับ อุ้ยมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย โอ้โห โคตรโหดเลยครับ นั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมนั้นสามารถซื้อ กระเป๋าเดินทางได้นะครับ มันเป็นกระเป๋าลากนะครับ ไปเลย โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มีเงิน 300,000 แล้วนะครับ ในการซื้อกระเป๋าเดินทางแล้วนะครับ นี่เลยครับ กระเป๋าลากนะครับ ก็ไปกันเลย วิมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ drop เลยครับ drop เลยอุ้ย โคตรโหด ตูม เฮ้ยขอโทษ นั้นเรามาเพิ่มชั้นกันเลยนะครับ อร่อยเลยนะครับจะว่าไปครับถ้า drop ใส่คนอื่นนี่มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย โอเคนะครับแปลว่า ไม่มีผลนะครับ <laughs> แต่ว่าผมสามารถแหกกฎฟิสิกส์ได้นะครับ โอเคนะครับอันถัดไปครับ โอ้โหเป็นคนแก่นะครับแปลว่าผมจะต้องโยนคนแก่ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหตายละ ลุงโอเคไหมลุง ลุงโอเคอยู่ไอ้หนู แค่ลุง อยากจะตกจากท้องฟ้า โอ้โห ลุงตุยเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มชั้นหน่อยนะครับ ก็ drop ไปเลย โอ้ใจเย็นลุง ลุงอีกนิดนึงนะลุงใกล้จะถึงพื้นแล้วนะลุง ตุ้มเหมือนว่าจะมีระบบ auto ด้วยนะครับก็สามารถ auto ได้นะครับ โย ไอ้หนู โอเคนะครับถัดมานะครับผมก็ซื้อก็เป็นทองนะครับ หูทองอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย โอเคนะครับก็ไปเลย ตูม โอเคสูงขึ้นมาหน่อยก็ดีนะครับจะได้หายแหลกนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาซื้ออันใหม่เลยนะครับอันใหม่นี่คือเป็นหลุมศพเหรอครับเนี่ยโอ้โหโหดเกินนะครับ ขอย้ายก่อนนะครับเดี๋ยววางไม่ได้นะครับ drop เลยครับ เฮ้ยมันจะพ้นตึก player คนอื่นเขาไหมเนี่ยเฮ้ยพ้นนะครับพ้น โอ้โห ถ้าสูงขึ้นนิดนึงนี่คือเข้าบ้าน player แทนนะครับ ตุ้ม ทีนี้ผมก็ซื้ออันใหม่ได้แล้วนะครับเป็น ทีวีที่มีรูป Sigma นะครับ โหดเกินครับ Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy ตูม ก็ซื้อเลย Sigma boy เอ้ย อู้ ไปไม่ถึง โคตรโหด ตูม โอ้ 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 โหกระเด็นไปไกลเลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นถังขยะนะครับ นี่เลยนะครับโคตรโหดเลยครับ ตูม วีวี โอเคนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมนั้นได้ทำการ AFK ด้วยการใช้ auto farm นะครับตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ 988,000 นะครับตอนนี้ผมสามารถซื้อตู้เซฟได้แล้วนั่นเองนะครับงั้นก็ซื้อกันเลยนะครับ ตุ้ม นี่ นี่ โอ้ เอ้ยโอเคนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มีเงินมากพอที่จะสามารถซื้อของถัดไปแล้วนะครับ ก็ของชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น ระเบิด missile นะครับ อันนี้จะเป็นของชิ้นสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับนั้นเราก็มาดู อานุภาพการทำลายล้างกันเลยนะครับ ไปเลย ดอปโอ้โห ตรงนี้เลย ตูม โอ้โห มันแหลกครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่า ดีใช้ได้เลยนะครับเกมนี้นะครับก็เล่นเพลินๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพอเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ยิงระเบิดซะ ไอ้